สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจ Benny To Fit ค่ะ วันนี้นะคะฟิตมาก ไม่ใช่ร่างกายนะกางเกง <laughs> นะคะช่วงประจำเดือนมาเนี่ยน้ำหนักตัวผู้หญิงนะคะขึ้นได้ 1-3 กิโลเลยนะคะแล้วก็หน้าท้องกลมป่องและเบ่งเล็กน้อยนะคะในขณะที่ร่างกายเรากำลัง เปลี่ยนแปลงฮอร์โมนขับถ่ายของเสียออกมาก็มีอาการท้องป่องบ้างเป็นเรื่องปกตินะไม่ต้องกังวลสำหรับสาวๆที่มีประจำเดือนเนี่ยแล้วจะมีอาการอยากอาหารแบบ ผิดปกติอยากอาหารเหมือนผีเข้าอยากอาหารเหมือนปอบลงอะไรแบบนี้นะคะวิธีการแก้คือกินอาหารปรับสมดุลให้ฮอร์โมนกลับมาเป็นปกตินั่นก็คือกล้วยหอมดีมากๆนะคะกินกล้วยหอมกินมะนาวนะคะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนได้ในตอนเช้าตื่นมาอาจจะเป็นไข่สักฟองนึงกล้วยหอมสักใบหนึ่งมันจะทำให้อาการอยากอาหารระหว่างวันสำหรับคนที่ฮอร์โมนกำลังจะเปลี่ยนกำลังจะเป็นประจำเดือนนะคะดีขึ้นนี่เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะก่อนออกกำลังกายโอเควันนี้ออกกำลังกายอะไรคอนเทนต์ว่าอะไรนะ คอนเทนต์ว่าอะไรนะออกกำลังกายหน้าท้องใช่ไหมคะ หน้าท้องวันนี้มี2ท่ามาฝาก2ท่า หน้าท้องในท่ายืน เบาเพลงก่อน2ท่าหน้าท้องในท่ายืนทุกคน เพลงมา วันนี้นะคะจะเล่นแบบไม่เยอะมากนะคะแต่ว่าอยากให้ทุกคนไปทำทุกวันทุกวันต่อเนื่องนะคะมันช่วยให้แบบหน้าท้องเราดีเอวเราดีนะเมื่อก่อนมันจะเป็นตัวตรงมากตรงจริงๆตอนนี้ก็เริ่มบางลงนะคะเอวเริ่มมาจากการที่เราค่อยๆปั้นค่อยๆเก็บไปแต่อย่างน้อยสำคัญเลยที่เราขาดไม่ได้คือการ cardio การ cardio คือการวิ่งกระโดดตบว่ายน้ำหรือทำอะไรก็ได้ให้ heart rate หัวใจเราสูงขึ้นเป็นการเอาไขมันออกส่วนการมาเก็บเฉพาะส่วนเนี่ยเป็นการ building ร่างกายให้มีลายกล้ามเนื้อเป็นสวยเป็นกระชับเป็น firm คิดแบบนี้ง่ายๆเลยเอาภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราไม่ cardio เรามาเล่นเฉพาะส่วนแล้วมันจะ firm ไหมคือไขมันยังไม่หายไปอ่ะมันก็จะยังจะไม่รัดเป็นทรงเป็นรูปเป็นสวยนะคะดังนั้นเราห้ามลืมการ cardio เอาไขมันออกเด็ดขาดนั้นวันนี้ cardio ทีหลังนะเรามาเล่นเก็บด้านข้างก่อนหลังจากเล่นเสร็จปุ๊บทุกคนไปกระโดดตบหรือไปกระโดดเชือกกระโดดเชือกวันนี้ตั้งเป้าเลย500ครั้งก็ได้การ cardio แล้วกระโดดเฉยๆก็ได้ไม่มีเชือกกระโดดตบเฉยๆก็ได้นะคะโอเคมาแล้วมาแล้วมา พร้อมค่ะกับท่าแรกในหน้าท้องด้านข้างจะทำให้เรามี LS นะคะเอวคอดๆอย่างที่บอกไปเมื่อเช้าว่าเดี๋ยวจะพาเล่นเอวคอดท่าง่ายๆเลยนะคะ บิดเข่าแบบนี้บิดตัวบิดเข่าดึงเข้าหากันเอามือประสานไว้ตรงนี้นะคะแล้วดึงเข่าขึ้นมาตีไปด้านหน้าอ่ะเป็นให้ดูด้านข้างนะคะ ตีไปด้านหน้าแล้วดึงเข้ามาแบบนี้นะคะ ข้างละ20ครั้งซ้ายขวานับ1เซตนะคะวันนี้เราจะทำกันทั้งหมด5เซตต่อเนื่องเลยนะทุกคน ไหวไหมไหวไหม
ถามข่าวเจ้า
มาไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะเพื่อความสวยเพื่อความ LS L คอดของเรานะคะอ่ะทุกคนประสานมือค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5บิดด้วย6เยี่ยม7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้โห ข้างแรกก็ จี๊ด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 แล้วนะคะ มาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะวันนี้เราจะทำกัน2ท่าท่าละ100ครั้งนะคะในท่าแรกนี้นะคะจะเล่นเก็บเอวด้านข้างก่อนนะคะทำ20ครั้งค่ะซ้ายขวานับ1เซตทำ5เซตค่ะเท่ากับว่าเราจะทำได้ครบ100ครั้ง1 2 3ไปอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4ทะแยงค่ะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เปลี่ยนข้างไปนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไกลๆหน่อย16 17 18 19 20อ้าวอีกข้างหนึ่งค่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เย่ เย่ เย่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 แล้ว โอ้เซตที่2แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเซตที่3กันอย่าลืมนะคะออกกำลังกายควรมีน้ำมาจิบด้วยเพราะว่าออกกำลังกายแล้วพูดมากคอจะแห้งได้ มา ไปต่อเซตที่3ค่ะทุกคน1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เปลี่ยนข้างมือทะแยงไปพร้อมนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เซตต่อไปเลยค่ะพักแป๊บเดียวพอไป1 2 3 4 5 6 7 8นับต่อเนื่องค่ะ
ทำคอนเทนต์ต้องเร็ว พร้อมตลอดเวลา
9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ครั้งต่อไปค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เชื่อไหมเราทำมา 80 ครั้งแล้วนะ 4 เซตแล้วนะคะ 80 ครั้งแล้ว สุดยอดมากคน เราจะไปให้ครบ100โอ้ โอ้ คือคักกันหน่อยค่ะคือคักกันหน่อยค่ะมาถึงเกือบจะปลายสัปดาห์แล้วนะคะเกือบจะปลายสัปดาห์แล้วทุกคนสู้ๆพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์เดี๋ยวได้หยุดแล้วเดี๋ยวได้พักแล้ว สู้ๆไปค่ะเซตสุดท้าย1 2 3 up 1 2 3 4 5 6ช้าๆไม่ต้องรีบ7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อีกข้างค่ะไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14บิดเยอะๆ15 16 17 18 19 20 yes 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 เก่งมากท่าที่หนึ่งนะคะ100 ครั้งเราจบไปแล้วเราจะทำกันอย่างเงี้ยวันละ2ท่า2ท่า2ท่าใช้เวลาไม่เกิน15 นาทีก่อนจะอาบน้ำไปทำงานออกจากกับอาบน้ำออกไปนอกบ้านไปทำภารกิจยามเช้าก็เล่นตามคลิปนี้สักนิดนึงก่อน เหนื่อย พูดเหนื่อย พูดเหนื่อย โอเค ท่าต่อไปนะคะท่าต่อไป จะเป็นการเล่นหน้าท้อง ทั้งด้านหน้า หลัง ขาคือได้ครบทุกส่วนบางทีเราก็คิดว่าการสควอตได้แต่ก้นใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเราก็เข้าใจผิดนะคะ บางทีเราก็เข้าใจผิด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สุวรรณีคนสวยของน้องนะคะโอเค อ่ะกลับมาต่อเมื่อกี้ บางทีเราก็เข้าใจว่าการสควอตอะค่ะมันก็คือการเล่นได้แต่บั้นท้ายอย่างเดียวใช่ไหมแต่รู้หรือไม่ว่าการสควอตทำให้หน้าเรามีหน้าท้องที่เล็กลงเรามีเนื้อหลังที่ไม่เป็นขอบชีสด้วยวันนี้นะคะท่าที่เราทำคือท่า narrow squat นะคะ100 ครั้งแต่จะแบ่งเป็น20 20 20 20 ให้ได้5เซตนะคะ narrow squat ทำแบบนี้ ดึงก้นไปด้านหลัง แขม่วหน้าท้องจะรู้สึกเลยว่าหน้าท้องมันโดนพับลงมานะคะหน้าท้องล่างโดนพับดึงขึ้นมาเกร็งขบิดบั้นท้ายนะคะแบบนี้20 ครั้งพร้อมนะคะ ระหว่างเนี้ยนะคะได้แค่ห่างได้แค่1ฝ่ามือเท่านั้นนะคะถ้าใครชิดได้ชิดเลยถ้าใครรู้สึกว่าชิดแล้วเจ็บเข่าให้ห่างประมาณ1ฝ่ามือนะคะแล้วลงไป ดันขึ้นมาโอเค พร้อมนะทุกคน1 2 3ไปพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6 7แขนไปด้วย8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เซตที่1ค่ะ สุดยอดเหงื่อแตกแล้ว ทางที่แบบเปิดพัดลมแบบรุนแรงมากนะ พัดลมมีกี่เบอร์ถ้ามีเบอร์5ก็จะเปิดเบอร์5แล้ววันนี้มีแค่เบอร์3 ระหว่างนี้เป็นพักอยู่นะคะเนื่องจากทำตั้งแต่ท่าเมื่อกี้แล้วตอนนี้ก็ร่างกายเริ่มล้าละใครที่รู้สึกเหนื่อยก็พักงานหน่อย โอเค ไปเซตที่2กันค่ะอีก20อย่าลืมนะคะเกร็งหน้าท้องเวลาเกร็งหน้าท้องเนี่ยนมจะตั้งอัตโนมัตินะคะมันก็ทำให้เราดูมีทรงดีด้วยและสำคัญใช้แขนด้วยพอเวลาเราใช้แขนนะคะ แผ่นหลังทั้งแผ่นก็จะถูก เห็นไหมคะแค่เราเหวี่ยงขึ้นหลังก็โดนใช้ด้วยดังนั้นออกกำลังกายท่าเดียวออกให้โดนหลายๆส่วนก็ใช้ทุกส่วนของร่างกายค่อนข้างให้ครบมันจะได้โดนเยอะๆค่ะอ้าว Narrow squat มาค่ะขาชิดนะคะปลายเท้าห่างกันประมาณครึ่งฝ่ามือพร้อมแล้วไป1 2 3 4ย่อเยอะๆ5ลงลึกๆ up 6 up 7 up 8 up 9 up 10 up 11 up 12 up 13 up 14 up 15 up 16 up 17 up 18 up 19 up 20เยี่ยม เซต2ผ่านไปแล้วไปต่อเซต3และ4และ5เราก็จะครบ100 ครั้ง เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะคะ จิตใจ เบิกบานสนุกสำราญไว้ มันจะทำให้เราลืมความทุกข์ได้การที่ไปนมขวดมันลืมความทุกข์ได้แค่ชั่วคราวตื่นมาก็เหมือนเดิม ออกกำลังกาย ลืมความทุกข์ได้ชั่วคราวก็จริงแต่อะดรีนาลีนมันหลั่งแล้วเราก็จะมีความสุขแล้วก็มีสมาธิในการจัดการกับปัญหาได้มากขึ้น นะจ๊ะ โอเค เซต3ค่ะ Are you ready? Yes we are. ไป 1 2 3 4 up 5 6 ลง 7มา 8 9 up 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20หายใจด้วยค่ะเป็นพยายามแบบ หายใจไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยก็เลยจะเหนื่อยเป็นพิเศษนิดนึงนะทุกคนที่ทำไปที่บ้านไม่ต้องพูดอย่างเบนก็ได้นะจะได้ไม่เหนื่อยมากโอเค เซตที่4ค่ะ เราใกล้ไปถึงความจริงแล้ว ใกล้ไปถึงความจริงแล้ววันนี้ กับการออกกำลังกาย15 นาทีทุกๆเช้าไม่ได้ออกเยอะนะคะ เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด 1 2 3 ไป up 1 2 3 4 5 6 7 up 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เหลืออีกเซตเดียวเซตสุดท้ายแล้วทุกคน ขอปิดประตูก่อน ยุง ยุงกัด
ภาพเพื่อนเฮาทายคู่กันปีก่อน
เย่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 
ที่โพดหวานหน้าวอหัวใจอ้ายเต้นตอนเด่นภาพโชว์หน้าจอ
ไป ได้ยินเพลงไม่ได้ของขึ้นค่ะ องลงเลยอ่ะ มาไปต่อเซตสุดท้ายแล้ววันนี้ สุดยอดมากวันนี้พวกเรา มา เพลง ขอเพลงเร้าๆหน่อยเร้าๆเร้ามาก เหมาะมากพร้อมค่ะเซตสุดท้ายไป up 1 2 3 4 5 6อ้าว 7ขาชิดไว้ 8เริ่มเจ็บ 9 10 11 12พับให้โดนท้อง13 14แหวกน้ำ15 16 17 18 19สุดท้าย up 20เห็นไหมคะ100อ่ะ มันไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเลยแต่ถ้าเราพูดคำว่าออกกำลังกายท่าละ100มันจะเหมือนจะตายอ่ะเหมือนกับหูเยอะมากเลยอ่ะ100ไม่ไหวหรอกแต่ถ้าเราแบ่ง20 20 20 5เซต100แป๊บเดียวค่ะดังนั้น ออกกำลังกายอ่ะ ออกกำลังกายอ่ะมันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่ใจล้วนๆค่ะดังนั้นอย่าคิดก่อนว่าทำไม่ได้ให้ลองทำดูก่อนทำไม่ได้เราค่อยบอกว่าทำไม่ได้เดี๋ยวจะปรับท่าง่ายๆให้วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับอีก2ท่าง่ายยืนเล่นเก็บเอวข้างกับเก็บหน้าท้องด้านหน้านะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อีก1 day กับการไล่เก็บหน้าท้องแบบท่าง่ายๆภายใน15นาทีกับ Benny To Fit ค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ